ผมมีสำนวนอยู่สำนวนหนึ่ง ดันไปพูดผิดซะในคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่ง ตอนที่ผมไปเที่ยวในที่ต่างๆนะฮะ ผมไปตรวจเช็คดูแล้ว ปรากฏว่ามันแก้ไขไม่ได้แล้ว ก็เลยจะมาขอเอ่อทำเป็นคอนเทนต์ใหม่เพิ่มเติมมาแล้วกัน แก้จากอันเก่าด้วยแล้วก็ทำเป็นคอนเทนต์ใหม่ ก็คือสำนวนคำว่าพบโดยบังเอิญ พบโดยบังเอิญ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งของหรือสถานที่อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นสถานที่ก่อนนะ เราใช้คำว่า come across อันนี้คงจะเห็นอยู่บ่อยๆแล้ว come across นะฮะอ่าซึ่งซึ่งผมจะพูดอยู่อยู่เรื่อยๆในในสถานที่ไปเที่ยวต่างๆนะ If I come across some some place uh, some interesting place อ่า I will tell you อย่างเงี้ยประมาณนี้นะ ก็ประมาณนั้นจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรก็ come across แต่ถ้าในกรณีของพบเจอบุคคลนะฮะ จะมีสองสองกรณีมันเช่นเช่นเดียวกันก็คือ run into กับ dump อ่า no no bump into เห็นไหมจะพูดผิดเนี่ยคือเป็น bump into นะฮะ bump ไม่ใช่ dump นะผมพูดพูด dump อ่า dump ปกติมันแปลว่าทิ้งขยะ ทุ่มทุ่มเทเททิ้งอะไรเงี้ยนะ dump แต่ที่ถูกมันต้องเป็น bump bump ที่แปลว่าชนหรือกระแทกกันเนี่ยอืม bump into someone. I bumped into someone I knew อ่า yesterday เมื่อวานผมเจอใครบางคนที่รู้จักเนี่ยอ่า I ran into someone I know ก็ได้แล้วแต่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ถูกต้องนะฮะ come across เจอสถานที่หรือสิ่งของโดยบังเอิญ bump into หรือ run into พบเจอบุคคลโดยบังเอิญ ประมาณนี้นะฮะ โอเค